อย่าปล่อยให้ความทุกข์ครอบงำชีวิต เปิด How to ปรับวิธีคิด ปรับอารมณ์ เอาชนะความเศร้า ความโศกเศร้า เสียใจ ท้อแท้ หรือหมดหวัง ล้วนแล้วแต่เป็นความรู้สึกที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกๆช่วงชีวิต เพราะคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า คงไม่มีใครที่จะมีความสุขสนุกสนานกับเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ตลอดเวลา แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเมื่อเกิดความโศกเศร้าเสียใจ หรือหมดหวังแล้ว จะทำอย่างไรให้ชีวิตสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง โดยเฉพาะในสถานการณ์เศรษฐกิจขาลง ที่ทุกๆคนต้องเผชิญ ยิ่งเป็นตัวสร้างแรงกดดันทั้งในด้านเศรษฐกิจการทำงาน และการใช้ชีวิตในแต่ละวัน เจ็ด วิธีคิดรับมือกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก การรับมือกับความเศร้าโศกเสียใจ หรือความหมดหวังที่เกิดขึ้นในชีวิตสามารถทำได้ง่ายๆ โดยส่วนใหญ่เป็นการเบี่ยงอารมณ์ของตัวเองออกจากความทุกข์ เพื่อคลายความกังวลที่เกิดขึ้น โดยมีวิธีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง หยุดคิดถึงสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การใช้ชีวิตในแต่ละวัน ย่อมมีปัจจัยที่หลากหลาย ทั้งปัจจัยภายในที่เราสามารถควบคุม ควบคุมมันได้ด้วยตัวของเราเอง และปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้เลย การมัวแต่ไปคิดถึงสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องแย่ๆ ก็ยิ่งทำให้ชีวิตของเรามีแต่ทุกข์ การเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นอกจากจะไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้ว ยังจะทำให้จิตของเรามัวหมองกว่าเดิมได้ ข้อที่สอง อย่าอยู่เฉยๆ ต้องลงมือทำในสิ่งที่เราทำได้ ความกังวลเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ หลายคนอาจมีความกังวลเรื่องงาน เมื่อกังวลแล้วก็ต้องไม่อยู่เฉย แต่ให้ลงมือทำในสิ่งที่ทำได้ก่อนเช่น แสดงความสามารถที่มีกับงานที่ทำอย่างเต็มที่ ทุ่มเทไปกับงาน ให้ความช่วยเหลือคนอื่นๆในบริษัท ทำงานออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ซึ่งบริษัทหรือเจ้านายก็จะเห็นความพยายามที่เรามี ข้อที่สาม รักษาสุขภาพ กาย สุขภาพใจให้ดี แม้ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ใครๆ หลายๆ คนกำลังเจอกับความยากลำบากในชีวิต แต่อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของสุขภาพของเราเอง หากสุขภาพไม่ดี คงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีพลังเพื่อต่อสู้กับปัญหา ดังนั้นการรักษาสุขภาพทั้งกายและใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่าปล่อยให้เรื่องแย่ๆทำให้อารมณ์ขุ่นมัว ต้องรู้จักจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดี เพราะบางครั้งหากเผลอแสดงอารมณ์ที่ไม่ดีออกไป อาจยิ่งทำให้เกิดปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมเพิ่มขึ้นมาได้ ข้อที่สี่ หัดมองเรื่องดีๆในชีวิต การมองเรื่องดีๆในชีวิตเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถสร้างพลังบวกให้กับตัวเราได้ ท่ามกลาง วันที่แย่ๆ สถานการณ์ที่ไม่ดี ลองนึกย้อนถึงเรื่องราวดีๆ ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตดูบ้าง เช่น ความสำเร็จที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง จะเป็นเรื่องที่ มีความสำเร็จเล็กๆ หรือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ให้ลองจินตนาการว่า ในเมื่อเคยทำมันมาได้แล้วครั้งหนึ่ง ทำไมจะเอาชนะความกลัว สร้างความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ ข้อที่สี่ สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง บางครั้งการใช้ชีวิตก็ต้องการแรงบันดาลใจที่ดีเช่นเดียวกัน เพราะแรงบันดาลใจจะเป็นเหมือนสิ่งกระตุ้น ให้เรารู้สึกอยากลงมือทำอะไรใหม่ๆ เพื่อเอาชนะความกลัวของตัวเอง เช่น เรากำลังจะทำอะไรบางอย่างเพื่อครอบครัวของเราเอง เราจะพัฒนาตัวเองทุกๆทาง เพื่อเป็นช่องทางในการทำงานใหม่ หรือแม้แต่สนับสนุนความเชื่อของตัวเอง ว่ามีว่าเราก็มีความสามารถมากพอที่จะทำได้ เช่น เรามีทักษะที่เหมาะสมกับการทำงานในตำแหน่งนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้เป็นอย่างดี ข้อที่ห้า ทำงานอดิเรกบ้าง การทำงานอดิเรกนอกจากจะช่วยลดความเครียด คลายความกังวลให้กับเรื่องที่เราต้องไปเจอมาในชีวิตประจำวันแล้ว งานอดิเรกยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะหากเรามีงานอดิเรกที่เรามีความชำนาญ เช่น การวาดภาพ การร้องเพลง การออกกำลังกาย เมื่อเรามั่นใจที่จะทำงานอดิเรกของเราแล้ว เราก็มั่นใจในการใช้ชีวิตเพื่อเผชิญกับโลกภายนอกได้ดีขึ้นด้วย ข้อที่ห้า อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี พยายามใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่พลังเชิงบวก เช่น อยู่ในที่ที่รายล้อมไปด้วยคนดีๆ เป็นมิตร ร่าเริง และหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้คนที่จะดึงเราลงไปสู่อารมณ์ในเชิงลบ แต่ถ้าใครอยู่คนเดียวไม่มีคนรอบข้าง ให้ลองสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นมาเอง เช่น ฟังพอดแคสต์ หรือดูคลิปวิดีโอในอินเทอร์เน็ต ที่มีเนื้อหาสร้างสรรค์ให้กำลังใจ เข้าร่วมกลุ่ม ที่มีพลังบวก ที่พัฒนาตัวเองต่างๆ ที่จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ทำให้เราอยากเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ มากยิ่งขึ้นเช่นกัน